ฮัลโหลจะเล่นแชมเปี้ยนใหม่นะครับ Akshan rune ก็ใช้ Rune Domination นะครับเคียวตอนเป็น Hail of Blades ส่วนสารเป็นสาย Precision นะครับ Passive คือเวลาโจมตีครบ สาม ที หรือใช้ skill จะสร้างโบนัสความเสียหายเพิ่มแล้วก็ได้โล่ด้วย ตีเบิ้ลด้วยนะ แถมสามารถยกเลิกเพื่อเอาความเร็วเคลื่อนที่ด้วย skill Q ก็คล้ายๆซีเวียเลย แต่เวลาใช้โดนจะเพิ่มระยะด้วย แถมยังสามารถติด passive ได้ด้วย W เนี่ยโคตรโกงเวลาเพื่อนโดนฆ่าแล้วเราฆ่าไอ้คนที่มันฆ่าเพื่อนเราเงี้ยมันจะชุบเพื่อนทันทีแล้วก็ได้ตังค์ด้วย แล้วเวลากดใช้จะสามารถหายตัวได้ไม่จำกัด แต่ต้องหายตัวใกล้กำแพงหรือว่าอยู่ในพุ่มเท่านั้น แล้วก็ได้โบนัสเคลื่อนที่เหมือนทาริยาเลยนะ เวลาวิ่งเข้าหาไอ้คนที่มันมีสัญลักษณ์ skill E ก็คล้ายๆคามิวอะโหนสลิงแต่สามารถ reset ได้ด้วยเวลาฆ่าได้ ระหว่างโหนสามารถยิงได้ด้วยคามิวนี่จ่อยเลยอะ ส่วน ulti ก็คล้ายๆเคทลินผสมลูเชียน ซูมแล้วก็ยิง แต่มันไม่สามารถยิงทะลุป้อมกับ minion แล้วก็แชมเปี้ยนนะ มาวะเลนล่าง first blood โอลิแบร์ support เฮ้ย แฮมเบอร์ดิงเกอร์ ลิเลียด้วย W หายตัวเนียนเนียนอยู่ จ้าเอ๋ อุ้ยเฮ้ยโห น่ากด E วะแฟตอีกไนออโต้ออโต้ เนี่ย E แม่ง reset <laughs> โคตรเกรียนเลย เฮ้ย มันฆ่าเพื่อนเราเนี่ย มันมีสัญลักษณ์ ได้บอกวะ สวย ต้องแฟดไหมเนี่ย เอาชัวร์ก็รออีกในอะ โอเค วอลเลย์แบร์มา roam ไปเลย let's go ulti อัดเลยแล้วกัน ชาร์จตุ๊ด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  <laughs> แม่งเท่จัดเลย ulti roam สวย roam สวย โอ้เชิดแม่งตัวแม่งเกรียนชิบหาย มาแล้วมีแพ็กเกจไม่ใช่เหรอ มานาร้อยหนึ่ง เดี๋ยว ulti อัดเลยอะ เก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยมา มานา ตายซะ ตึ๊ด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  โคตรเกรียนเลย ulti เอาดิ ปิ้ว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 เฮ้ย โอ้ลีเลียมาอีก sleeping time ตัดแล้วช่วยด้วย อ่ะซูมแล้วขอขอ ulti ไปแล้ว ตึงต่อได้ เอากดใช้ E ผิดไหมไง โอเคมันแฟดไม่เป็นไร คอกีมีแพ็กเกจ teleport ลงล่าง เดี๋ยวผมไปล่างดีกว่าเผื่อได้คิว เอาบินไปไหนอะพลาดแล้ว ไม่เป็นไร ให้มันเลือดโลอย่างนั้นแหละ ถูกละ เดี๋ยวจะ ulti ซูมเอง เฮ้ย ไม่มี vision ไหนวะ มีเกลฟอร์สอยู่ เกลฟอร์สไหน มา ulti ชาร์จ ตึงเอ้า มันไม่ทะลุป้อมนี่หว่า ลืมเลย <laughs> ถ้าเกิดแล้ว Snowball นี่น่ากลัวมากเลยนะตัวเนี้ย เพราะมันหายตัวได้ไม่จำกัด เอ้ยเอ้ย ดูเหมือนจะต้องไปเลนบนวะ โอ้ ระวัง อุ้ยเอาวะลูเชียน แป๊บแป๊บ เดี๋ยวขอขอขอซูมไปแล้ว ตึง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  <laughs> นี่ไง จ้าเอ๋ นี่ assassin หืมไพ่เลือดโคตรโลเลย บังอาจฆ่าเพื่อนเรา อ้าวหวัดดี เฮ้ยเกือบเกือบ ชุบเพื่อนให้แล้ว คิดว่าจะรอดเหรอ นี่โหนสลิงโชว์ด้วยตึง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  <laughs> โอเคเขาว่าเดี๋ยวละ โคตรหนุกแต่ว่า Akshan แม่ง จีจี วิธีเทรดไม่ยากเลย Akshan อะยิ่งเฮลเบดอะ คิว auto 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 ได้โล่แล้วก็ auto <laughs> เจ็บไหมครึ่งหลอดละ Q แล้วก็ auto auto <laughs> มีอีกไนท์ มีโล่อีก ตาย เปียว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  แน่ใจเหรอว่าจะ trade อะ ดู ulti อ่ะชาร์จละ ตายซะตึ๊ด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  <laughs> มันไม่รู้อะว่าป้อมมันกันได้ ถ้ามันวิ่งหลบป้อมน่าจะไม่ตายเมื่อกี้ มันจะ warp กลับอ่ะ ชาร์จ ulti รอเลย ตึ๊ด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  <laughs> เออ โอเครู้ละใครมา มีคนล่อตีนอยู่ ชาร์จ ulti ไปแล้ว ตึ๊ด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 ตาย โหนสลิงมายิงต่อมาแล้ว สวย skill E reset เนี่ยชุบยาโอเรียบร้อย Welcome back ยาโอเฮ้ย <laughs> มีคน warp อะไรตรงนี้ Triple Akshan ผมชอบ ulti มันที่สุดแล้วแม่งดูทรงพลังดิ ดัก <laughs> มันไม่รู้ตัว อุ้ยโอ้โหเรียบร้อย ทำอะไรอ่ะ ยิงปิ้วปิ้วเกลฟอร์ด โหนสลิงต่อ <laughs> แม่งไต่กำแพงด้วยอ้าวสวัสดีคามา สวัสดีคามา ชาร์จ ulti ดีรออะไร ตึ๊ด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 อ้าวไม่บังเหรอ ตายซะ double kill ตัวแม่ง โอ พี จัดเลยอะ skill E แม่ง อารมณ์คล้ายๆซามิล่าเลยแบบฆ่าแล้ว reset อะ อ้าวโอหลุดอ๋อเขาบ่ยอมอะ จี จี เฮ้ย โอ้มันจะเทรดวะ ตายแล้วมั้ง First Blood ไป กำลังไปกำลังไป ไม่สนละคีป บวกแม่ง เฮ้ย ตาย <laughs> เอาเชนต่อได้เชนต่อได้ โหนสลิง ปิ้ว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 อ้าวมันหนีไปละเอาบัวบัว เอา มาละ ต่อได้ปะ ไม่ได้ละถอยเลย ได้ไหม โอ้ยเชนอันติเอาเชนดิ เอ่อ กำลังไปกำลังไป มี vision ปะ Akshan อยู่ไหนวะ ชาร์จแล้ว เอาเชนก็ได้อ้าวบังแทนเหรอรักเพื่อนเหรอเรา เอาดี ไปไป โอเคได้อยู่ อ่ะชุบชีวิตโอ้โห ฟิดเดิลตายปุ๊บเกิดปั๊บ <laughs> มาหายตัวมาแล้ว ตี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  ตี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 นั่นมันทวิช ขอขอติอันติชาร์จแล้วอ่าให้มันแฟดหนีไปไอ้โหนสลิงยิงด้วย <laughs> นี่ดักตรงนี้ เดี๋ยว Akshan มันก็มา จะเอ๋ ตาย อะไรอะเชน เชนมันถึกว่ะ เอาเด แม่งยืนหลังป้อม <laughs> เลือกเอาว่าจะโดนอะไร โอ้ตัวมันพิ้วจังวะ เฮ้ย เออ โอ้ยชุบชีวิตใครสาดเรียบร้อย อันตีไปแล้วอันตีไปแล้ว <laughs> โอ้โหอันตีอัด เฮ้ยมีคนแฟด รักมันเพิ่งมาเหรอวะเนี่ยมันหลุด เอาได้เอาได้มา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 ผมเวลหกอ่ะ บังอาจฆ่าเพื่อนเรา ปิ้ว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  อันตีไปแล้ว ฮะ ได้อยู่ หืม เออเอานี่ก็ได้ ไหนใครใกล้ตาย นี่ไงชุบชีวิตไปละ มันหายไปไหนวะ สวัสดีรัก <laughs> สลิงโคตรไกลเอาเดมาเด อันตีอ่ะหนีไปเลย เอาได้น่ะ เฮ้ย เอาเคนก็ได้มั้ง กำตายปะวะ โอ้ เอามอไฟได้ ชาร์จอันตีแล้วตุ้ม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  เอา โคตรแรง <laughs> มันไม่รู้ว่าผมอยู่นี่ อ้าวหวัดดี โอ้ย โหนมายิงต่อ เฮ้ย อุ้ยทริปเปิล เฮ้ย อันติรัก เออคอมเมด <laughs> ดักดักเดี๋ยวมันก็มา ยังไงรัก รักเป็นทรชน สวย ว่าไงวะรัต แม่งเข้าถึงตัวโคตรง่ายเลยอะ อันติทำไม แทงป้อมนานไปแล้วไหมเพื่อน เฮ้ย โอ้โหไม่ยืนชาร์จติอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน เฮ้ย ต้องฆ่าวารัตถึงจะชุบชีวิตเพื่อนได้ ดูดูชุบชีวิต เฮ้ย ชุบชีวิตไซรัสแล้ว ย่องย่อง หวัดดีรัก <laughs> นึกว่าเล่นทวิช มันไม่รู้สักหน่อย โอ้โห ขี้ โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยไม่เอา ไปด้วย เออ สวย ดับเบิล ใครจะบังให้อ่ะ บังเองตายเองปะเนี่ย โอ้ ตัวอะไรก่อนเดี๋ยว ยองยอง <laughs> วรัตเนี่ยแหละ โอ้โห หายไปเลย เฮ้ย อาร์คชามันเปิดแล้ว ไปเด ไปเด double kill อุ้ยโห penta triple ไป นะ ตรงนี้ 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 อ่ะ ชาร์จ ulti เลย ยืน warp แล้วเหรอ ตึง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  <laughs> หมุนสลิงไป ฮะ อุ้ย อ่ะ ชุบชีวิตเพื่อน เออ เอามอไฟดิ <laughs> อีมันไม่ถึง อันติอัดเคน ตึ๊ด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  โอ้โหคาบอ เอ็นเอ็นเอ็น โห ดูดิ ชุบกันรัวๆอ่ะ อย่าบอกนะว่าเอ็นไม่ได้ ไม่ตีบ้านนะ โอเค จี จี